คุณเคยสงสัยกันหรือไม่ว่าผู้สูงอายุนั้นต้องออกกำลังกายกันด้วยหรือ การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุเป็นสิ่งจำเป็นสักแค่ไหนกันเชียว ผู้สูงอายุเป็นวัยแห่งความเสื่อมของสภาพร่างกาย ทำให้ความสามารถในการทำหน้าที่ต่างๆลดลง เช่น ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูกที่ลดลง กล้ามเนื้อทำงานไม่ประสานกัน หลอดเลือดลดลง เซลล์สมองเหี่ยวและถูกทำลาย ความจำถดถอย ความต้านทานของโรคที่ลดลง จะคิดถึงแต่เรื่องราวในอดีตที่จดจำและประทับใจก็เท่านั้น การออกกำลังกายจึงถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุไม่ใช่น้อย เพราะช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ทำให้สุขภาพแข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากงานวิจัยของอาจารย์ ดอกเตอร์อริสรา สุขวัจนี วารสารศรีนครินทรวิโรฒวิจัยและพัฒนา สาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ปีที่สี่ ฉบับที่ แปด กรกฎาคม ถึงธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เขียนไว้ว่า ประโยชน์ของการออกกำลังกายของผู้สูงอายุมีดังนี้ หนึ่ง ระบบกล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรงขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นและความทนทานของกล้ามเนื้อ ทำให้ข้อต่างๆมีความคล่องตัว ป้องกันโรคกระดูกพรุน โรคข้อต่ออักเสบ และช่วยให้กระดูกหนาแน่นและแข็งแรงมากกว่าเดิม สอง ระบบหัวใจและการไหลเวียนของเลือด ผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายประจำ กล้ามเนื้อหัวใจจะมีขนาดใหญ่และแข็งแรงขึ้น เพิ่มการนำออกซิเจนในเส้นเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆได้ดี และนอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถภาพในการทำงานของหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ลดระดับไขมันในเลือด ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันเลือด และช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดได้อีกด้วย สาม ระบบหายใจแข็งแรงขึ้น ปอดมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายและสมองได้ดี สี่ ทำให้ระบบประสาทแข็งแรง สมองสามารถสั่งงานให้กล้ามเนื้อทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดี ห้า ระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของระบบลำไส้ได้ดี และช่วยลดอาการท้องผูก หก ระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ส่งผลให้ร่างกายฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้น เมื่อเป็นแผล แผลก็จะหายเร็วขึ้น เจ็ด ระบบเผาผลาญ ช่วยให้การเผาผลาญสารอาหารในร่างกายเพิ่มมากขึ้น ร่างกายสร้างพลังงานที่สมดุลได้เป็นอย่างดี แปด ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ทำให้ลดอาการซึมเศร้า ลดความวิตกกังวล มีความสนุกสนาน และจิตใจที่แจ่มใส สำหรับหลักการออกกำลังกายของผู้สูงอายุนั้น ผู้สูงอายุควรออกกำลังกายประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที หรือตามความเหมาะสมของร่างกาย เช่น เดิน วิ่งเหยาะๆ ถีบจักรยาน ว่ายน้ำ หรือแม้แต่การทำงานบ้าน การขึ้นบันได การไปจ่ายตลาด และการทำกิจกรรมเต้นรำ ก็ถือเป็นการออกกำลังกายเช่นกัน ข้อควรระวังในการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ หนึ่ง ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงมากๆ สอง ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในช่วงที่มีอากาศร้อนจัด และ สาม การออกกำลังกายที่ไม่หักโหมจนเกินไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ประโยชน์ดีๆที่เรานำมาฝากในคลิปนี้ อย่าลืมดูแลใส่ใจผู้สูงอายุในบ้านของเรากันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามดูจนจบคลิปค่ะ และถ้าอยากเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไป สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ